ทีนี้น้องๆPOOTHONจะเห็นว่า เวลาเราเล่นการ์ดตัวเล็กๆเนี่ยสูงประมาณ 175 ลงไปเนี่ย ผมจะบอกกับน้องๆตลอดว่าต้องยิงได้ทุกจังหวะมีโอกาสว่างให้ยิงเพราะฉะนั้นตอนเราซ้อมเราจะเห็นว่าผมเน้นให้ยิงแบบยิงหนักหน่วงมาก ยิงวันหนึ่ง 200-300 ลูกนะครับผมน้องก็จะเห็นแล้วว่าพอมันยิงได้ ก็คือมันก็สามารถ attack จาก mid range นะผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะเพราะผมไม่เก่งเลย mid range ก็คือเรายิงจากระยะกลางได้ พอยิงจากระยะกลางมันทำช่วยให้เราเล่นได้มากง่ายมากเยอะเลยทางนี้ครับเชิญครับ <laughs> มันจะช่วยทำให้เรา โจมตีจากระยะกลางได้ง่ายเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเข้าไปเล่นข้างในเพราะว่าอีกนิดนึงจะถึงห่วงถ้าเราแม่นอยู่แล้วก็ยิงเลยครับไม่ต้องสนใจ ทีนี้พอเรายิง mid range ได้ก็คือเราก็สามารถหลอกคู่ต่อสู้เพื่อให้ขยับเข้ามาและเล่นจังหวะต่อไปได้จากที่ผมเคยสอนน้องจะเห็นว่าการเข้าไปข้ามตัวแรก แล้วไปเจอเลเวล2ตอนระหว่างที่เราเคลียร์ตัวแรกไปแล้วมันจะมีช่องโหว่เยอะแยะเลยถ้าเราข้ามได้สวยๆใช่ไหมถ้าเราข้ามได้เคลียร์ ทีนี้จังหวะนั่นแหละเป็นจังหวะที่ตัวเล็กจะต้องยิง float หรือจะเป็น teardrop การแก้ปัญหาของน้องๆที่ผมดูที่ผมเห็นมาในคลิปที่ส่งมา ที่รุ่นพี่เขาทำมาแล้วก็ส่งมาให้ผมก็คือ เด็กน้อยวางขากัน ยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่คือเราเรียกว่าไปรอจังหวะ เรารอจังหวะที่เราถนัดรอจังหวะที่เราพร้อมจะเล่น การเล่นบาสในระยะกลางหรือ ในตัวเล็กจังหวะยิงนี่เราจะต้องไม่เลือกจังหวะเราจะต้องสามารถวางขายิง 1 2 ได้เลยวิธีการทำแบบนี้ ตั้งกลวยห่าง 1 9 1 9 1 9 ของน้องเองไม่ใช่ 1 9 ของผม 1 9 ของน้องตัวเล็กก็ตั้งสั้นหน่อยตัวยาวก็ตั้งไกลหน่อย เสร็จปุ๊บเวลาซ้อมก็คือ เราเริ่มต้นสตาร์ท มาเจอกลวยแรกให้เราวางขานะครับผมให้เราเปรียบเสมือนกับว่าเรากำลัง attack ห่วงอยู่ด้านนี้ ห่วงอยู่ด้านนี้ห่วงหันหน้าทางนี้เหมือนเราจะหันไปยิงแบบนี้ หันไปยิงแบบนี้นะ ทีนี้เพราะฉะนั้นการวางขาฐานแบบนี้ จะรู้กันอยู่แล้วก็คือวางซ้ายก่อน ชี้เข้าไปหาห่วง วางขา balance แล้ว take นะครับผม วิธีการฝึกก็คือเริ่มต้นวางขาอย่างนี้ให้ผมก่อน1 2โดดเบาๆอันนี้ผมคือจริงๆมันต้องโดดขึ้นไปแรงแหละ โดดขึ้นไปแรงนั่นแหละนะครับกระโดดขึ้นไปให้เต็มที่แล้วให้ balance แต่ผมโดดแรงผมกลัวจะไอตัวเนี้ยตัวส่งสัญญาณผมจะหล่นกระแทกพื้น hit the ground แล้วมันจะพัง ชูมาปุ๊บถอยมา ไม่รู้ว่ามันดับไปเอง กระโดดนะครับผมวางขาสังเกตดูจังหวะวางขาพอถึงกลวยปุ๊บ วางขาซ้าย ขวาแล้ว take เพราะฉะนั้นตอนวางซ้ายขวา แล้ว take นี่ให้ยืดมือขึ้นข้างบนอย่างนี้ เล่นแต่กรวยแรกก้าวแรก1 2โดดถอยมาเหยียบก้าวไปวาง1 2โดดดูขาผมนะครับ กรวย3วางขานี้ก่อน1 2โดดอย่ามองมองกรวยได้มองกรวยได้ วางขา1 2ให้มันตรงกรวย ให้มันตรงกรวยเลย วางขาได้ก่อน เพราะฉะนั้นการที่เราทำแบบนี้ มันจะทำให้เราวางขาได้ในระยะประชิดวางขา1 2สั่งซ้าย1 2หาจังหวะวางขา ดูซ้าย ระยะกลาง ระยะไกลหน่อย จริงๆตรงเนี้ย เป็นอะไรที่ได้ต้องได้มาอย่างแรง จังหวะสุดท้ายคือได้มาอย่างแรงอย่างแรงเลยระหว่างขานี้แล้วโดด พอโดดเอียงๆหน่อยนะเดี๋ยวตัวนี้มันจะหล่น มันจะทำให้เราฝึกวางขาวางขาจนกล้ามเนื้อมันจำ ตัวเราจำจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่เราเซตเองไม่ใช่รอที่ให้ร่างกายพร้อมเราเซตให้มันพร้อม เหมือนกัน ด้านซ้ายก็ทำเหมือนกัน วางถอยมา วางโดด ถอยมา วางโดดถอยไปจนถึงกลวยนู้นเลยนะ วางวางโดด ถอยไปถึงกลวยนี้เลย เอาผมโดดกลวยนี้ยัง <laughs> เบลอ วาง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  เหนื่อยแก่แล้ว ทำเหมือนกัน ก็จะได้ซ้ายและขวา หลังจากนั้น ก็ให้เราเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลก็เหมือนเดิม วางจับ1 2ทีนี้ไอตอนซ้อมเนี่ยที่เราเห็นตะกี้เนี้ยก็คือการมาถึงตรงเนี้ย ผมซ้อมไปแล้วจังหวะเข้าทำก็คือวาง1เตรียม 2ยกบอล แล้วโดด ต้องให้ได้ฟอร์มชุดแบบนี้ขณะที่เราซ้อมเข้ากรวยแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยง วางขาซื้อปุ๊บจับยืนรอ ยกบอลแล้วโดดโน เราไม่ซ้อมแบบนี้ช้าจะทำให้เราเก่งช้า เราจะซ้อมโดยการPOOTHON คือเราเก็บซ้อมเก็บรายละเอียดไปเลยทีเดียวเพื่อมันลดระยะเวลาให้เราเก่งขึ้นเพราะฉะนั้นให้ใส่ใจรายละเอียดนิดนึง คืออะไรที่เราเคยซ้อมกันไงปั่นบอลมา รับเก็บเข้าซอฟ pocket ขาคู่เขายกบอลแล้วโดด take จำยิง ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเหมือนกันพอเราเลี้ยงมาเงี้ยพอเราถึงกรวยปุ๊บ จับเข้า soft pocket เลย เข้ายกแล้วโดด ปุ๊บโดด วางปุ๊บโดด โอ้โอ้พอเราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ที่เราก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ ไปจนสุดนู้นหนึ่งยกแล้วก็ ทำใหม่ บางคนอาจจะประยุกต์เป็นไปกรวยสุดท้ายแล้ว1 2กระโดดใช่ไหม ถอยออกมา คนประยุกต์นะไม่ต้องเริ่มตรงนี้ใหม่ไปเริ่มตรงนี้ก่อนก็ได้ ไปแล้วก็กลับนี่อย่างเงี้ย ค่อยๆกลับมาแล้วค่อยๆไปดีไซน์ ของตัวเองเลย แต่สำคัญคือ วางขาให้ตรงกลวย อย่าให้มันเลยไปเยอะ อย่าให้มัน ต่ำลงมาเยอะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะกลวยวางขาติดชิดห่าง1 มิลด้านหน้าห่าง1 เซนด้านหลังห่าง1 เซนไม่ใช่แบบนั้น ตรงนี้แหละเราประมาณตรงนี้แหละ แต่อย่าให้มันเกินไปมากหรือไม่ถึงมากเกินไปหรือขาดมากเกินไป แล้วก็เก็บรายละเอียดที่2ที่ต้องใจใส่ก็คือ วางปุ๊บยกแล้วก็ยิง เราจะได้ เซตฟอร์มตัวเองให้เร็วซ้ายและขวาเหมือนกันหลังจากที่เราวางขา1 2แล้วต่อไปเราวางขาสี่ทะแยงแบบนี้ ดูนะครับ คนไหนถนัดก็เลี้ยงบอลเข้ามาเลย วางขาหน้ากลวย1 2เหมือนเดิม เราวางขา จับบอลปุ๊บเข้าซอ pocket มาแล้วยกแล้วก็ take เลยอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ ยืนห่างออกจากกลวยดิ ประมาณ1 ก้าว มาอยู่แนวนี้แนว1เส้น วิ่งไป วาง1 2ถอยมา เวียงไปเวียงไปวาง1 2เวียงไปเวียงไปเวียงไปวาง1 2เลี้ยงไปเลี้ยงไป เลี้ยงไปเลี้ยงไปวาง1 2ทีนี้ คนไหนยังไม่ถนัดในการวางขา EP แรกๆไม่บางคนไม่ได้ดูหรือเด็กบางคนไม่ยอมไปทำให้ผมทำไม่ได้พื้นฐานไม่แน่นมันจะวางขาซ้ายขวาอย่างนี้ก็วางบอลเลย มาถึงตรงนี้ย่อซอยขานิดนึง นะย่อซอยขานิดนึงถี่นิดนึง วางเข้าวาง1 2แล้วโดด แล้วก็ถอยผมทำผิดนะแล้วก็ถอยหลังออกมาแบบนี้ ย่อไป วาง1 2แล้วโดด พอวาง1 2แล้วโดดอย่าไปรอ เป็นการบีบตัวเองให้สปริงขึ้นทันที ให้เกิดความเคยชินให้ประมาณว่าเข้าท่านี้วาง1 2แล้วโดดเลย ยิงเลยทันทีอย่าไปรอแล้วก็เช็คดูกล้ามเนื้อตัวเองถ้าสปริงไม่ได้ก็ซ้อมกระทืบเส้น ซ้อมกระโดดเนี่ยที่กระโดดที่มันเป็นไอเหล็กที่ผมให้ไปกระโดด EP เก่าๆก็ไปซ้อมมาผมซ้อมมาปูเข้ากลวยแบบนี้อยู่แล้ว มา วางขา1 2เข้าปุ๊บแล้วสปริงเลย ชูแขนนะครับชูแขน ซอยขามาวาง ปุ๊บ พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยจังหวะแบบนี้พอเราทำได้ก็ค่อยเอาลูกบอลมาใส่ เข้าลูกบอลมาใส่ เก็บยกเลย เด็กบางคนทำแบบนี้ ดูนะครับ เข้าไม่ balance เข้าเร็วเกินไป เวลาทำนี่ตัวมันจะ fade มันจะไปเหยียบกลวยนู้นเลยดู มันจะไปเหยียบข้อเท้าพลิกเรียบร้อย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญนอกจากจะเป็นการวางขาเข้ากรวย นอกจากจะเป็นการ ยกบอลแล้วก็เข้าท่าฟอร์มชูตนี่ เร็วๆนี่ แล้วก็ให้คมให้ชัดนี่มันก็คือการกระโดดเราเน้นตั้งแต่ตอนไม่มีบอลก่อน เลยไม่บอล ขึ้นไป เหมือนที่ผมบอกคนไหนอยากจะคลินิกตัวเอง ให้ไปหาแบบอะไรเงี้ย สมมุติว่านี่เป็นแป้น คนไหนโดดไม่ถึงแป้นก็เอาเหล็กต่ำลงหน่อย ก็วิ่งมา วางขาปุ๊บ1 2ขึ้นไปโขกข้างบนขึ้นให้มันดิ่ง เทคขึ้นไปเต็มที่ให้มันดิ่งขึ้นไปตรงๆอย่าให้มัน fade แบบนี้ อย่าให้มัน fade ออกมาด้านข้างแบบนี้ไม่ถูกต้อง มันยิงได้เหมือนผม fade หลบคู่ต่อสู้อะผมจะ fade ไปไกลแค่ไหนก็ได้ ผม fade ออกมาก็ได้นี่ ผมหลบออกมาอย่างเงี้ยผมก็ยิงได้ เพราะผมบาส shooter มันยิงได้หมดแหละ แต่ว่าเวลาไปเล่นจริงๆนะ เวลามันยิงไม่ลงคนอื่นจะบอกเนี่ยท่าแม่งมั่ว ถ้าแบบนี้โหนเหมือน slash อะ เหมือนโหนแล้วก็ไปวางด้านข้างเหมือน slash มันไม่มั่วหรอกแต่ถ้ามันทำบ่อยๆแล้วมันไม่ลงอ่ะเพื่อนก็จะบอกว่า what the fuck มันทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย ถึงบอกมันจะเป็นยิงขึ้นตรงๆให้มัน balance ก่อน basic ก่อนอย่าเพิ่งไปประยุกต์มันมากท่านี้มันสำคัญเพราะคนไหนไปซ้อม fade ออกข้างออกข้างมันจะติดนะ มุมขาการวางตัวการ take ตัวมันจะโน้มโน้มรอเลย fade ออกอย่างเดียวเลยไม่ผมอยากให้ขึ้นตรงๆก่อน โอเคนะไปซ้อมมา ก็คือ1 2 3 4 5 6กลวยเนี่ยจริงๆผมอยากให้ประมาณสัก6กลวยเป็นอย่างต่ำแต่7 8เนี่ยไม่มีผล ไม่ต้องเอาประมาณสัก6กลวยก็พอแล้วก็อัดมาเข้า แล้วก็เน้นตรงที่ผมให้เน้นแค่นั้นเอง ก็ประมาณ10รอบซ้ายขวาอย่างละ10ก็20รอบรวม